คันนี้ยิ่งกว่าร้องว้าวว้าวว้าวอีกนะครับ ดูสภาพแล้วได้ออกมาขับบนถนนนี่ แม่ยืดอก เต็มที่นะหล่อจริงๆคันนี้ครับ เจ้า Honda Accord ตัวนี้ครับรุ่นนี้ เอ๊ะเดี๋ยว รุ่นนี้จะจำผิดจำถูก ปาวานหรือว่างูเห่าปาวานปาวานตัวนี้ครับ Honda Accord ตัวท็อป วี ไอ พี ปี สองพันหก ออโต้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ body นี้ก็เครื่อง เค ยี่สิบสี่ นะนี่ใส่ล้อ สิบแปด ล้อ work หล่อเลยครับ ห้า ก้านปัดเงานะครับ สาม ชั้นตัวนี้ โอ้สีดำเงาพรีเมียมเลยนะครับ luxury มากๆนะครับ สีทำใหม่ สองเค แท้นะครับ แจ้งมาอย่างนั้น ล้อปัดเงา ออกจะเหลือบๆเทาดำนะฮะ โอ้สภาพดีมากๆ จริงๆ จัดชุดล้อกันโหลดจัดทรงมาดูดีนั่นแหละนะโอ้ภายในเขาหรูหราอยู่แล้วรุ่นนี้ มีผสมลายไม้วอลนัทนะครับ ภายในสีเบจตัดแดชบอร์ดสีดำ สภาพดีหรูหราทะเบียนนครศรีธรรมราชนะครับคันนี้ ดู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 จัดทรงมา เดี๋ยวเห็นราคาก็จะรู้สึกว่า อืม น่าสนใจมากๆ ราคาก็ราคา base นะครับ ราคาฐานแต่พอเห็นการจัดแต่งทรวดทรงอะไรของเขาแล้วมันมีรู้สึกว่ามัน มันน่าใช้อะมันกลายเป็นของถูกไปเลยอ๋อตัวนี้นี่ รุ่นนี้นี่เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ต้องทราบตรงนี้ไว้ก่อนนะอ่าสำหรับ ท่านที่มีตัวแปรในหลาย ๆ อย่างนะครับ ตั้งเป้าไว้ยังไง นี่ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล Auto ปี สองพันหก สวยหรู วี ไอ พี สุดๆ สี่พันเก้าร้อย นี่ ไม่ใช่ครับ สี่พันเก้าร้อย รู้สึกเป็นราคาผ่อนนะครับ นี่คันนี้ผ่อนได้นะ เฮ้ย ออกรถ สี่พันเก้าร้อย ผ่อน สี่พัน กว่านะครับ กี่ปีไม่ทราบนะฮะ ไม่สองแสนกว่าๆนะครับ น้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า <coughs> รายการแต่ง เห็นไหมฮะ โช้คแก๊ป สี่ต้น ล้อ work สิบแปด นิ้ว เครื่องยนต์เนียนนิ่งไม่เคยติดแก๊ส <coughs> body body สวยไม่มีชนเชื่อครับสภาพงามจริง นะครับทำสีใหม่อย่างดี สองเค ทั้งคันนะสภาพอย่างที่เห็นครับ หนึ่งแสน ราคาเต็ม หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ถือว่าราคาปกติมาตรฐานครับมาตรฐานราคาเบสมันอยู่ที่ว่าเรารับได้ขนาดไหนนะครับ เราตั้งตั้งตั้งเป้ากับรถยนต์ที่เราต้องการไว้ขนาดไหน ชอบใจสนใจคันนี้ติดต่อหาเจ้าของเขาได้ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้เลย